สวัสดีครับแฟนๆบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้ไปจนถึงสายๆนี่ NBA แข่งทั้งหมด 8 คู่ด้วยกันนะครับ จบจากบอลอังกฤษมาลุ้นกันต่อเลย เริ่มตั้งแต่ตอนตี 2:40 นาทีที่จะมา preview กันเป็นคู่แรกก็คือทาง Phoenix Suns ที่จะไปเยือน Dallas Mavericks ซันนั้นชนะ 29 แพ้ 34 นะครับ ส่วน Mavs นั้นชนะ 32 แพ้ 32 สู้แต้มต่อเนี่ยซันได้มาแค่ 23 หน เจ๊งไป 39 เจ๊า 1 ส่วน Maverick ได้มา 31 เจ๊งไป 31 เจ๊าไป 2 Phoenix Suns เนี่ยแพ้มา 9 จาก 12 นัดนะครับ ล่าสุดก็ไปต่อเวลาโดนเดนเวอร์นักเก็ตเล่นงาน 149-141 เมื่อวันเสาร์ แต่ยังกินแต้มที่ราคาปิดที่-9 นะครับ ซันเนี่ยแข่ง 6 นัดกินแต้มไป 4 เดวินบูเกอร์ เควินดูรันต์ บราดลีย์บิลยังอยู่กัน มีนิกริชาร์ดเป็นเซนเตอร์ด้วย พวกเขาเนี่ยเป็นรองไปก่อนถึง 21 คะแนน กลับไล่บี้มาจนตีเสมอได้ ส่วน Maverick เนี่ย แพ้มา 6 จาก 7 นัด เจ๊งแต้มมา 5 เกมรวด เมื่อวันเสาร์เนี่ย เจ๊งให้กับกริซลี่อย่างไม่น่าเชื่อครับ 122-111 พวกเขาอุตส่าห์ได้ quarter ที่ 3 เนี่ย 41 คะแนนนำห่างไป 11 บาสเป็นรองอยู่ 10 ก่อนแข่งแบบนี้ยังไงก็ไม่น่าพลาดใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่า quarter สุดท้ายเนี่ยเครื่องดับ แพ้ 33-17 ไปโดนจามอแรนยิงตอนปิดท้ายเนี่ยเจ๊งแต้มไปเลย ตอนนี้ก็จะเหลือเครทอมสันเป็นตัวหลัก ซึ่งเครแกก็มาบ้างไม่มาบ้างไงครับ ฟินิกซ์ซันตอนนี้เนี่ยตัวผู้เล่นดีกว่า กำลังไล่แมฟริกในการที่จะชิงอันดับ 10เนี่ยอยู่ 2 เกมครึ่ง เหลือโปรแกรมอีกแค่ 19 นัด เพราะฉะนั้นเนี่ยการชนกันแบบนี้มันไปกลับ พวกเขาต้องทำให้ได้ แม้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทีมที่กินแต้มได้ห่วยมาก แค่ 37.1% อยู่อันดับรองบ๊วยของลีก แต่ตัวแมฟริกมันเจ็บเยอะครับ ตอนนี้ที่เช็คดูก็มี 6 คนนะที่จังๆอ่ะ แล้วแมฟริกเวลาแพ้เนี่ยก็แพ้ช่วงหลังเนี่ย10 กว่าแต้ม up ทั้งนั้นเลย ก็เลยคิดว่าฟินิกซ์ซันที่-7น่าสนใจ ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ตอน 6 โมงเช้ามีเมมฟิสกริซลี่ไปเยือนเพลิแกน เมมฟิสนั้นชนะ 39 เกม กินแต้มมา 36 เพลิแกนชนะ 17 กินแต้มมา 25 เมมฟิสเนี่ยชนะนัดที่แล้วใส่ทางฝั่งแมฟได้ก็จริงนะครับ แต่พวกเขาเพิ่งจะชนะแค่ 3 จาก 10 นัด แล้วก็ 10 เกมหลังสุดเนี่ยก็ไอ้นัดที่แล้วเนี่ยที่กินแต้ม ที่เหลือเนี่ยเจ๊งมา 8 แล้วก็เจ๊าไป 1 ส่วนเพลิแกนนะครับ 11 เกมหลังก็ลุ่มๆดอนๆชนะ 5 แพ้ 6 สู้แต้มต่อก็ได้มา 4 ก็เจ๊งไป 7 เมื่อเช้านี่โดนร็อกเก็ตสอยไป 146-117 ซอนวิลเลียมสัน เทรเมอร์ฟี่ ซีเจแมคคอลัมนั้นอยู่กันครบ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเละขนาดนั้น พวกเขานี่ต้องแข่ง 2 วันติดนะ แล้วก็เกมที่ 3 ในรอบ 4 คืน แต่ถ้ามันไม่มีการ drop ตัวผู้เล่นนะครับ ผมก็ยังคิดว่าทีมนั้นมีศักยภาพดีกว่าไอ้ผลงานที่มันชนะแค่ 17 แพ้ 46 นี่แหละ แล้วการที่จามแรนเองนะครับ มีอาการปวดไหล่ยังไม่ได้หาย ฟอร์มก็ดู เหมือนกับไม่เฉียบขาดเหมือนเดิม ไม่มีจารันแจ็กสันเฝ้าวงในเนี่ย ไซออนมีโอกาสที่จะทะลวงได้นะครับ ศักดิ์ศรีมันมีอยู่นะ ผมเชื่อว่าเพลิแกนบวก 9.5 น่าสนใจ ส่วนคู่ตอน 7 โมงครับซานแอนโตนิโอสเปอร์ไปเยือนทิมเบอร์วูฟสเปอร์เอง กินแต้มมา 27 นัด ทิมเบอร์วูฟกินแต้มมาแค่ 29 นัดนะครับ แม้ผลงานจริงเนี่ยทางทิมเบอร์วูฟจะชนะได้ถึง 36 หนก็ตาม สเปอร์สู้แต้มต่อช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า 8 นัด ได้ 2 เสีย 6 ล่าสุดเมื่อวันเสาร์นี้ก็ไปโดนคิงทุบ 121-109 พวกเขาเนี่ยมันพลาดท่าในช่วง quarter ที่2เนี่ยแหละครับทำให้ตามห่างถึง 27 แล้วมันก็เลยไล่ยาก ส่วนทิมเบอร์วูฟเนี่ย7เกมหลังเวลาเฝ้าบ้านนั้นกินแต้มได้ 6 นะครับ เพียงแต่ทิมเบอร์วูฟเนี่ย เวลาที่เป็นต่อแบบเป็น 10 คะแนนเนี่ยมันไม่น่าวางใจ 15 หนหลังได้แค่ 4 เจ๊งไป 11 แล้วรูดี้โกแบร์เนี่ยตอนนี้ก็ยัง 50-50 คือถ้าตัว 50-50 แล้วเจอคู่แข่งที่มันอ่อนกว่าแบบนี้มันก็ไม่น่าจะต้องเสี่ยงฝืนในการที่จะ ให้ลงมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสเปอร์ที่บวก 11.5 เนี่ยคู่นี้ก็น่าที่จะลุ้นกับพวกเขา สรุปแล้วนะครับก็จะชอบทางฟินิกซ์ซันแล้วก็บาสรองแบบเยอะๆเลยอย่างเพลิแกนแล้วก็สเปอร์ครับนั่นคือความคิดเห็นที่เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ